สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์ 5 สิ่งที่ทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะมาก เริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรก เครื่องล้างจาน เมื่อก่อนผมต้องเสียเวลาล้างจานเป็นชั่วโมง ตอนนี้แค่เรียงใส่เครื่อง กดปุ่ม จบ ชีวิตดีขึ้น 300% 2. หูฟังตัดเสียงรบกวน คือผมเป็นคนสมาธิสั้นไง พอได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็หลุดแล้ว แต่พอมีไอ้เจ้านี่นะ เหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวเลย ทำงานก็ดี อ่านหนังสือก็เลิศ 3. นาฬิกาปลุกแบบสั่น ใครเป็นเหมือนผมบ้างที่ตื่นยากมาก นาฬิกาปลุกดังแค่ไหนก็ไม่ตื่น แต่พอเปลี่ยนมาใช้แบบสั่นเท่านั้นแหละ สะดุ้งตื่น 4. แอปพลิเคชันจัดการค่าใช้จ่าย ผมเป็นคนใช้เงินเก่งไง เลยไม่รู้ว่าแต่ละเดือนใช้ไปกับอะไรบ้าง พอมีแอปนี้ปุ๊บ โอ้โห รู้เลยว่าต้องลดตรงไหนบ้าง สุดท้ายบริการส่งอาหาร บางทีผมก็ขี้เกียจออกจากบ้านไง แล้วทำอาหารก็ไม่เก่งด้วย พอมีบริการนี้ก็คือ สวรรค์ อยากกินอะไรก็สั่งได้หมด สรุปง่ายๆนะครับ เครื่องล้างจาน หูฟังตัดเสียงรบกวน นาฬิกาปลุกแบบสั่น แอปจัดการเงิน และบริการส่งอาหาร คือ 5 สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ รับรองชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะแน่นอน